มาสวัสดีครับ วันนี้ ได้พวงไข่มา เดี๋ยวเราจะมาต้มยำกันนะฮะ วัตถุดิบเราก็มีประมาณนี้ ไปดูกัน มาตอนนี้ต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ นี่เลย ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ไปก่อนนะครับแล้วเราจะให้มันเดือดเดือดขึ้นเดี๋ยวเข้ามาดูกัน เดือดแล้วเราก็ใส่ พวงไข่ไปเลยนะครับ ต้มให้มันสุกไป ก็ ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะครับสักช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะก็ได้ เดี๋ยวรอมันสุกเดี๋ยวค่อยเราปรุงรสอีกทีหนึ่ง ช่วงระหว่างรอนะเราก็ทอด พริกแห้งไปก่อน พริกแห้งนี้เพื่อจะไปโรย หน้าของต้มยำนะครับ ไป เริ่มสุกแล้วเราก็ตักฟอง ออกมาครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวนะฮะ จากนั้นก็มะเขือเทศไป น้ำมะขามเปียก อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเดี๋ยวลองใส่เท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยชิม ขามเปียกต่อด้วยน้ำปลานิดหน่อยอย่าเยอะนะครับเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว อ๋อ เสร็จแล้ว ผงนัวนะฮะผงนัว แล้วแต่ชอบนะครับใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ส่วนนี้เราใส่มะกอกด้วยนะครับเบาไฟนิดนึง ใส่มะกอกมันจะ เพิ่มความนัวเพิ่มสีสันได้ความเปรี้ยว แล้วก็ตักฟองออกไป ฟองนี้ถ้าไม่ตักออกมันจะคาวนะครับจะไม่อร่อยเหมือนทำให้เสียรสชาตินะฮะ ตามด้วยพริกนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกกะเหรี่ยงปนกันนะ เพิ่มความเผ็ดซูซ่า ไก่เสร็จแล้ว ช่วงรอ เติมน้ำคนหน่อย <laughs> ใส่หน่อยนึง เฮ้ยเพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติ ไปรอ มาเดี๋ยวมาชิมกันดู เป็นยังไง โอเค เสร็จแล้วก็ใส่พริกทอดที่เราทอดไว้นะครับ นี่ สีสันเป็นไง น่าทาน ปิดท้ายด้วย นี่ เครื่องหอมโหระพา ชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็ต้นหอม เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกัน เอ้ย เดี๋ยวเราไปกินกัน แกล้มเหล้าดีที่ทักแลนะ ไป เรียบร้อยครับผม มาครับ นี่ ต้มยำพวงไข่นะ มา เดี๋ยวเรามาชิมกันดู นี่ไข่เน้นๆ <laughs> ตับด้วยนะ มา ลองชิมดู อร่อย ไส้กับไข่ มาครับ ไป ลองทำดูตามสูตรเลย สวัสดี